มันเขาก็ไปแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับย่าชิกกอกนะคะ
มันก็เออ
อยู่กับช่องย่าชินะคะ
ไปต้องต้องเป็นอันนั้นน่ะ
เรามา
สาขาเขาแล้ว
ต้มพึ่งกัน
อีวิ อีวิ มุชานี่อยู่หนองเริ่ม
เก็บกระทะห้าง
นะแถวนั้นตื่น มันจะไปได้เบิ่งของเขาแห้งเขาไปซ่อนมา ฝันโนด มันจริงอยู่หมู่บ้านโอ้
ถ้าเห็นอยู่ในดอนห้อยเขาโซนนะสูเอาหลอกอะไรนะ
โอ้ย
ผู้เฒ่าเขาบอกไปโซน
มีได้ผู้เฒ่าหรอกคุณมือเนี่ย
เหลือผู้เฒ่าดิ
จ่อยว่ะ
มีได้ผู้เฒ่า
คือบ่ไปบ่อยาก
ไปเมื่อแล้วผู้เฒ่าที่ไปโซน
เนาะผู้เฒ่าคือบ่โซน
ยายผ้าก็ไปไม่ได้แล้ว
ปลาลำไผ่ก็ไปไม่ได้
ปลาละไพก็ไปไม่ได้แล้ว
แต่เก้าแต่เก้าเขาไปโซนเก่งเดี๋ยวนะ
มัดผู้มัดผู้ดอนน่ะ
ผู้เฒ่านะ
เต้นยาลาม
เออ
มีได้ยายผ้าก็ไปไปไม่ได้ละ
ไปไม่ได้แล้วสิ
หมดละ
เบิดแล้วเนาะ
เก่าก็
ปลาลำไพ
เวลาไอ้เวลาเนื้อผ่า
ยายผ้า
เออ เนี่ยล้ามขับปลาลำไผ่เขา
แล้วก็ แล้วก็ แม่ลุม
เพื่อเนี่ยสู้ปโซนน่ะเนาะเก่งเลยเนาะ
เอาแล้วลุม
เออ
อยู่นี่อยู่ในกัดไอ้สิง
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
มีมัน
แล้วก็โอ้เขามีไปแล้วเขาได้รถแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่ไปแล้วบ่โซน
อืม
เขาย่าไปแล้ว
กัดไปแล้ว
ไอวีครับเปิ้ลเดี๋ยวนี้
ครับ
ว่า
อยู่ในคนนี้
ไม่ได้เพื่อแล้วเนาะ
ผู้
ต่อไปนะไม่ได้สอน
ผู้เฒ่าบ้านเฮามาอ่านเบิ่งมันอยากเบิ
หมดละ
เบิดแล้วสิ
ดจากเหลือน้อยเด้ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนี่ย
เหลือแต่น้อย
แต่เก้าเขาพาเดี๋ยวมาหาโซนจะได้แต่เก้าตะกี้
หาซอนกระปูขี้เล็กมาขาย
ยังไม่เท่าแก่ก็เหลือข้างนึง
เนาะ
ส่งทั้งเฮานี่ยังเบิดเลยผู้เฒ่าน่ะ
หมดแล้วยายอุ่นไปแล้ว
ยังแต่ส่งเครื่องพุ่นบาด
เราก็ซอนไม่ได้แต่เก่าเรา
ในจิ๋วโซนไม่ได้เนาะ
กินที่พัก
ยังแต่
เรามี
โอ้
เกี่ยวอยู่นี่
คนโซนยายจิ๋ว
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
โอ้ย บ่ไปดอกกันเราเราเล่นหุ้นยายจิ๋วเราก็นักลงทุน
นางลงทุน
เออเล่นหุ้นเด้เราธรรมดาวะเออ
ยาก
อย่างนี้เราต้องได้นอนแน่เนาะ
เป็นธรรมดาเลยสิ
เออจักรยานที่ผู้ต้องหาเงินได้หลายเด้อ
เออ
เห็นมันไม่ได้นอนนี่ไม่ได้นะต้องนอนตรงนี้แน่เราจะแรง
เออ ไว้เมื่อเมื่อเฮาไปสู่ป่าน้องข้างทางนั้นงัวงัวขามไป
เออ
ยายจิ๋วไปนอนอยู่เฮือนนั่นแล้ว
ตะกี้ บ่
งัวน้อย
บ่
ซุมก็ไปดูดปลาข้างสาข้างทางกันแล้ว
เออ
งัวน้อยไอ้แก่บ่ย่างขามไป
สามที่บอก
ไปนอนเล่นหุ่นบ่
เออไปนอนอยู่พุ่นได้นอนแล้วมันใหญ่แล้ว
บ่
อืม
ไปนอนนั่นไม่เท่าบ่
เออเดี๋ยวไปนอนเล่นอยู่พุ่นทาเล่นหุ่นเด้
เออ
ง่วนอนเพื่อนมึงง่วงง่วงมันดื้อบาดง่วงนอนดื้อย่างขามไป
มันปวด
เออ
มันคอปลาปิ้ง
เอาแม่เอาแม่
อันนี้นี่เอาแม่
เพิ่มบัตรบ่
อืมคือก็เป็น
โอ้
บัตรเลยจ้ะ
บัดยังกินอันนั้นอยู่ในเสื้อผักเน่า
โอ
แกงป่าเชื่อพวก
้
<laughs> เออ
เน่า
เอาโลด
แกงปลาเสื้อผักเน่าอะเอาไหมนี่นะ
โอ้ยมันนะก็แกงป่าเชื่อพวกเน่านะ
ตอนนี้ไปปิ้งแล้วบ่
ปลาซิวก็เก่งคือผักกูดก็เสร็จเลย
เออ
ปลาซิว
เออแกงเสื้อผักเน่าแกงเสื้อนั่นก็แซ่บ
แซ่บอีหลี
แต่จะบอกกูดก็เสร็จเลย
ต้องปากกระแดงตะแห้งคือ
ชดก็แซ่บคือเดียวคะแนนมันเป็น
เกตามิน
เห็ดจะมาต้องปลาดุก
ป่า ปลาดุกมือนั้นแกงปลาดุกปลาโค
น้ำมากินไข่เพิ่งน้ำ
จะบอกว่าชิ้นเสียบเลย
แกงปลาดุกนั่นว่าเราเมื่อจะปลาดงอยู่ปลาดุกนะ
ปลาคอเพิ่นจะข้าวอยู่ ปลาดุกเออมันเสียบครับ
เอามือหิ้วเอา
นี่พักหัวผีก็ได้
เอามือป่นเอามือป่นเอามือมือแกง
โอ้ยปนน่ะคักแท้ปลาดุกบ้านเฮาน่ะ
ล้าง
เอามือป่น เอามือป่น
เนื้อมันต่างกันเด้อกับปลาดุกตลาดนี่
โอ้ยมันเนียนโน
อืมเดี๋ยวมันหุยฮีอยู่
ป่า
เบิ่งไสเห็นแต่ไสคัก
ป่า
โอ้ยจับออก
ใส่ตัวมีขายแม่นตัวละสี่สิบพุ่นน่ะหมอมันใหญ่
จับออกมาจนย้านเว้ยเดี๋ยวมันหุยอยู่ฮักเงียก็ยังจะว่า
โน ขนาดตลาดนะ
เอามือต้ม
นิ่งใช่ว่าซั่น
โต
เอามือต้มป่น
ๆอยู่สา
มันพิษเดียวเด้อป่า
อยู่สาน่ะใหญ่แต่หูกว่า
ก็นี่มันใหญ่ปะ
เฮ้ย
ลูกมันใหญ่ได้
โอนได้
อืม
ปะปะมองขับบางเนี่ยมันสูบบ่มาขายเป็นอย่าง
ปลาคอนี่ก็อันนั้นมืออื่น
มันมีใหญ่
น้อยได้
มืออื่นและอันนั้นบ่บ่เองอีกมืออื่นเนี่ยนะ
ทั้งถึง
โอ้ยกินมันสา
ไว้หือ มันมีแซ่บเออ
มันตายความอ่ะ
ก็เลยปลาคอบอก
อ๋อ
เอออย่าไว้หึงข้าวอะไว้หึง
มื้ออื่นก็ ง่าย
แม่
ซื้อกระปุ้นซื้อผักมากับหนึ่ง
หนึ่งเอ็ดเปซะเท่านั้นเห็นนั่นก็
แปดสะ
ป่าใหญ่แนวนี้นะหนึ่งเอ็ดเปซะ
โอ้ยเอ็ดเป็ดเอ็ดเป็ดซะหนึ่งเอ็ดเป็ดซะนะ
ต้ม
หนึ่งแล้วก็เอ็ดเปซะแหละ
ต้มจืด ต้มชมต้มจืด
ตาม
เอ็ดได้มันมีข้าวนะ
นี่มันเสียบแหละ
เฮ้อต้มมันข้าว
เออ ถ้าต้มซื่อๆนะมันข้าวมันต้องต้มยำ
ต้องนึ่งแล้ว
ปลาคอยามนี้มันมันบ่ปานใดเด้
ต้อง
ต้อง
ปลาคอ
นึ่ง
นึ่งอะไรก็มาห่อมีกินลิ้น
หนึ่ง
เออใส่
ซื่อ
เออ
ใบมะกรูดใส่หัวไข่เข้าไปนะห้อยเฮ็ดแจ่วเข้าไปนะคัก
เออ
ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะเห็นบ่ข้อย
ยามยามนี้มันเฮาเชื่อจันนะบ่จอย
อืมใส่จานยามนี่ล่ะเขา
เออเฮาเนาะมันไม่ไข่
น้ำมันแห้งน้ำมันขอดแล้ว
มันโบกเลยดิน้ำโบก
เออ
บางนนเนี่ยมันต้องเป็นหมื่นบางมันขายโคเรา
โอ้เราอะปกติว่า ของนู่นน่ะเป็นเช้ากิโลเลยมัน ใส่มาอืมปัก
ได้นะบ่ เชื่ออยู่ซื่อ
เดี๋ยวโลโหยแหละ
พูดบ้านเฮานี่
หวยทราย หวยทรายแถวบ้านเฮา
เชื่อจันบ่เชื่อเผอ
เสื้อลอก
ใส่รอบเนี่ยตอนมากอยู่บ้านน่ะใส่จานใส่สาทาเจ้าของแล้วใส่ครับแต่ตัวตัวก็มาป่นน่ะ
เออ
เพราะมันแก่นปลาคอได้จัง
นี่เรา ตั้งตือน่ะแถว
แต่เก่าเฮาเลยเอกลักษณ์เลยเนาะแต่เก่าเนาะ
พี่ยังว่าอยู่
เออนั่นล่ะละ
ของเพิ่นทั้งหมดบ่อยู่แถวใต้นี่นะของ
มาแต่งอยู่หลังเฮือนกินแม่พี่ว่าเขายังละเมื่อผู้ เขายังละเมื่อเฮ่นี่ไปแล้วมันดกกระดกได้ไปนะ อยู่หลังเฮือน
ซอยเรียบร้อยแล้ว
ขนาดที่ดินแดง
เออกินแดงมันยังงาม
แต่งชื่อเลย
เฮ้ย
แต่งชื่อ
อ้าววันอาทิตย์ต้องมาคิดก็ลืมละ
โอ้ยยังอีหลายมืออยู่ แต่น่ะผู้ยามเล่อเดดเท่านี้
ถ้าละพูดเลยถ้าละพูดเลย
ไปเกิดในผลยาเราเฮ้ยมาคิดเนี่ย
ผู้แถวรถตะฟังกันแล้ว
อยู่บ้องมันก่อไม่ไผ่นี่นะ
ขอไฟเลย
นี่แหละมอง
มองกันที่นั่นน่ะ
ก่อไผ่ใหญ่
ปลูกมันก็ได้กินแหล้วปลูกใส่หยังรดน้ำมันก็ได้กินแล้ว
ไม้คีบซุ่งน่ะ โอ้ยมองกันเผาและแห้งคักน่ะ
พอเผายังงามยังคักเดียว
พูดเลย
เพิ่นให้ปลูกพริก
เฮาเผาแห้งคัก ไอ้ผู้เลยต้มไข่
โอ้ยเลาะหินนี่ก็ได้นี่ก็ไป
โอ้ย
น้ำหดมันก็ขี้โง่ก็ได้มันก็
มันไม่ดู
แนงแปวมาบ่
มันไม่ดูคือเขาอีน้อยกันนะฮะเออพวกแนงเอามาเออ
บ่ มีแนงเอามาบ่
หาต้องข่อยชี้ต้นก็ยังกินบ่ชนะ
ขุดหลุมนี่ก็ได้นี่นี่ให้คือแล้วขี้โง่
รอต่อฟัง
บงแนงเอามา
มา ช่วยนี่นี่
กันละเอียดอันนี้นะ
ให้คักแล้ว มันกว้างนี่ให้คักเลย
หด ขี้งัวใส่แล้วก็ สิบหาใส่แล้วก็โดดอกดก
ยังไม่ได้เชื่อชิมหาอยู่เฮาติดแล้วมือมือว่ามื้อเช้านี้ไปคือเหี่ยวโอ้เหี่ยวเนาะมึงว่าเดด
เอาก็เลยแล้วบี้เสื้อเลยเนาะ
ที่ต้นนี่ก็กินยังก็โอ้ย
หาหลุมผู้ไม้นี่ก็
มันมีก็หดหดปลูกให้มัน
เอาเชื่อเอาขี้งูซื่อ
เราตายนะ
พอเดี๋ยวมาเสริมอีกอยู่เสริมขางมันนะเสริมจากที่ต้นหาต้น
มีแต่
เออของเขาอีหน่อยงาม
เมื่อกี้จะไม่ได้กินจะเถอะกูบอกกาไม่ได้แล้ว
ได้กินอยู่
อ้าวคือใหญ่เลยบัดนี้มันคือกว้างใช่บัดนี้
แล้วมีสุ่มเดียวซ้ำโมกะ <laughs> โมมันน้อยแป๊ะเอาโมตัวพี่ดีกว่านะตัวนั้นน่ะน้อยโพดโมตัวนั้นน่ะ
น้อยหนึ่งเออนั่นล่ะ นั่นละหม้อยังเอา
โมพี่ตัวนี้ก็ได้นี่มันใหญ่
หมอใหญ่นี่ก็ได้นี่นี่นี่เออ
ทำนี้ก็ได้อยู่ ตัวนั้นมันน้อยโพดเลย
เอาเพราะคือใหญ่กระโดดแต่ปะอันนี้ก็
ง่ายก็เอาแค่ครึ่งเดียว
เอาครึ่งเดียวเอาบ่
มันใหญ่มาหน่อย
เอาวอกไว้แล้วกันแน่
จัดน้ำลายนะ
มันต้องได้มานีบอยู่ใดไม่ได้มานีบบ่
ฮะ
ไม่นี่เบสอะ
หนักดำมาพี่มึงนะเดี๋ยวตัวมึงออกไป
ดำดำดำลบ
มีนีบอะไรละมา
อย่าหวนหวย
ไปกินไข่ซื้อหรือเปล่า
ห่อนอยู่บ่
ไข่เออก็เอา
เออ ในในกระดาษเอาอันนี้รีบได้อยู่บ่
ขัน เอาอัน
มันมันคิดมันคิดหลาย
มันระดับบ่
เอออันไม้นี่ไม้นี่แล้วไม้กระบิงเฮาหมดแล้ว
ไม่กระบิ่งกับเอ็ดอันนี้แล้วกันเอ็ดอันนี้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งไอ้เธอเบิ้งนี่จ้อย มา ที่แล้วก็ลงมาแล้วบิด
ไม่กระบิ่งไปเอ็ดไม่ปิ้งไปเลยเว้ย
บิดมันบิด บิดก็มันหอนนี่แล้วมันหอนใครอยู่
ก็เลยว่าจอย
บิดก็มันหอนนี่แล้วเห็นมันนิบใครมันมีหอน
มาเทลงเลย
เรื่องเลยบ่
เออเทลง
อืมเทลงเลย
ไอ้ที่แห้งเลยเด้อหน้าเด้อ
เออ
มันโป้งเชื่อเฮาแล้ว
เอาเลย
กล้องเห็นอยู่อ่ะเดี๋ยวเอากล้องมาได้ไหม
เอออ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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 เห็นแล้ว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 
อ่ะ นี่นี่เด้อเอาบ่เอาเอาคอยเทลงเด้อ
อ่าขั้นตอนที่เราจะ ผึ้งหลวงเทน้ำผึ้ง
เรียนน้ำผึ้ง
เออเออเทลงไปเด้อ
ลง
โอ้
คอยคอย
ฮ้อนฮ้อน
อืมเทลงไป
เอ๊ะเอ๊ะ
เก่งเลย
เทหมดเลย
โอ้งามเลย
โอ้งามนี่
งาม
โอ้การไข่
ผึ้ง
งาม
อ่อนกว่า
งามอ่ะ
กว่ารอบก่อนนี้
นี้ การไข่อ่อนล้วนๆ
ไข่อ่อนแต่เนาะ
ครับนะ
ลองพันเงี้ยมาบ่
อืม
เออ
ผ่านได้เอามา
เอาเพื่ออาจารย์ที่ห้าง
ผ่านมา
ได้ห้างเดียวก็อาจารย์
ว่าเอาน้ำมากินไม่เอามาเนาะ
มันในเธอละน้อยนึง
จะได้ห้างมันสองห้าง
ไม่มีเท่านี้แล้ว
ที่เรื่องไหมโอ้ยเป็นไม่ปิ้งบ่
เดี๋ยวนี้คือ ได้บ่พอ
จับในฮะเนี่ยจับทั้งทึ่ง
จับมันพิษเลยนะ ท่านได้พาย
ขั้นตอน
พาน่ะ
เห็นอะไรบ่นี่
ทำผึ้งบิดบิดมาเลยเลยบิดบิด
โอ้ กระเลี้ยว
อืมก็เลยเฮา
ไม่มัน
เอ้ย เห็นฝนนี้เจอแผ่นบางๆไม่ได้ที่เพิ่ง
ให้บางๆแล้วก็มาเอาเอาอันนี้อีได้
ก็ยามันน้อยเลยมันก็ไม่ได้แล้วเนาะ
เอามาต้มมีบ่
เอาอีแล้วก็เออเฮายังเราไปอันนั้นอีมันมีแมนได้เลยได้
เล่งอันนี้เออมันเย็นแต่ก่อนมันยังขนาดไหนมันยังเป็นแผ่นไหน
เลี้ยงอีได้ เอามาแล้วเอาไปเลี้ยงใหม่อี
แล้วก็มันเย็น
มีแมนได้เลยได้อันนี้นะ
มันเย็นมันยังไ
มันยังเป็น
ฮะเฮาต้มกินไข่มันอันนี้นะ
อันนั้นถึง
อันนี้มันน้อยคนเนาะ
มันเป็นแค่
เดี๋ยวเด้อ
อืม
จัดไปก่อนเด้อ
มันต้องเอามาหลายๆเถอะ
มันแค่
โอ้ยในฮักคาแล้วไม่ก็อ่อนตายหาเลย
มือแล้ว
โอ้มาเลยกว่าอัญญาเอ้ย
โอ้ หอดเด้ อ
มาก็มันไม่ได้ใหม่เนี่ย
ของเราเนาะ
เออว้าวเพิ่นเริ่มไม่อยู่ที่เลยที่ซื้อพอมีบีทเลยไข่ทั้งหมดบัดกิน
เออมันไข่เห็นทำอีบิดนะ มันเป็นไข่กันเอ็ดจะจะพูดนะไม่นานละ
มันเป็นไข่แล้วเพิ่นเอาห้วยเข้าบิดอยู่บอกมีอยู่บอกที่ซื้อถุงแยงแล้วก็ปะเลยมันเรา
บ่
โอ้ยตายหาเป็นไข่
มันเป็นไข่มันไม่ได้มีเป็ดแต่กินบัดนี้
ของไทยเป็นมันมีเอ็ดเนาะอะไร
กินหมดคือเก้าแกงเชื่อหน่อไม้อีกต่างหาก
มันเอ็ดนะบ่
เอามาแกงเชื่อหน่อไม้ก็คักที่ได้ไข่อ่อนมันนะ
บ่
เออแกง
ก็เอาไปจำปาดงก็เอาไปปิ้งมื้อน่ะอีแอนเอาไป
ปิงนะต้องเอาแบบเป็นห้างเลยปิงนะ
ปิ้งมันมันเป็นไข่
เออมันก็เป็นไข่แล้วเนาะคำ
เออ
มันอยู่ในห้างมัน
เป็นไข่บัดนี้
ไข่ก็อยู่ในเละนะมันย้อยเนาะ
อืม
เอาห่อแล้วก็คือ
ตอนปิ้งมันเลยนะ
เอาเปิดโห่ก็เอาเพิ่มลงแล้วก็
มันเสพเด้อ
เอาเพื่อหัวอีห่อไป แล้วก็สอดแน่
คักกันเนาะบัด
มันจะปิงหึง
ไม่ได้เกลือ
พอแล้วนะมะ
อ่าหมุนอีกหมุนดูหมุนหมุนอีกรอบหมุนอีกรอบ
นี่
มันกระทือแล้วได้เอามือเอา
ไม่หักแล้วเฮ้ย
มาเอเอาอันนั้นเอาคือสิเลยเฮา กระตู้นี่กินเลย
พอละ
เพื่อเกือ
ไก่กว่าไข่กว่านั่นละ
พอละอ่ะเข้าเชือกเกือบัดนี้
สลัดสลัดก่อน
อ่ะสะเล่าสะเล่าสะเล่าอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาไว้จังได๋บัดนี้นะ
อ่ะ
น้ำมันยังอ่ะถ้าเอาที่มันยังเป็นไข่
ป้าไปหันละ
เนี่ย
เป็นไข่แล้วก็เป็นห้าง
เนี่ยเป็นพึ่ง
อืม
นี่บ่ขี้ผึ้งนี่บ่
เออนั่นล่ะ
เออแล้วก็เฮาก็ยังเราไปอันนั้นบัดนี้เฮาก็เอาไปเลี้ยงอีบัดนี้
อืม
ไม่ใช่นี่มันเป็นพึ่ง
อืม โอ้พี่น้อง
ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วเลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่องย่าชีกกอกด้วยนะคะ อย่างน้อยก็อยู่กับย่าห้านาทีขึ้นไปนะคะ ฝากสินค้าของ ที พี Skin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ